ไปดูเรื่องของการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวกันบ้างนะคะ ซึ่งองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรืออพท.ค่ะ ได้ดำเนินการจัดทำแผนแม่บทบูรณาการจัดการอุทยานประวัติศาสตร์ สุโขทัย ศรีสัชนาลัยและกำแพงเพชรนะคะ ให้เป็นพื้นที่พิเศษค่ะ เพื่อการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ พันเอก ดร.นาริก อติภักดิ์ แสงสนิท กรรมการและผู้อำนวยการองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรืออพท.ได้สรุปข้อคิดเห็นการฟื้นฟูการท่องเที่ยวหลังจากมหาอุทกภัย เพื่อกำหนดเป็นแนวทางจัดทำแผนแม่บทบูรณาการจัดการพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนในพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ศรีสัชนาลัย กำแพงเพชร ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ไม่ได้รับผลกระทบในช่วงเกิดอุทกภัย และยังเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวทางเลือกให้นักท่องเที่ยวที่มีความสนใจด้านโบราณสถานทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้ามาศึกษาดูว่าโดยแก่นแท้แล้วทำไมพื้นที่นี้ซึ่งมีความน่าสนใจในเรื่องราวที่เป็นประวัติศาสตร์ของชาติไทยจึงมีความรุ่งเรืองอย่างมากพร้อมแนะให้นักท่องเที่ยวเดินทางท่องเที่ยวโดยเน้นการศึกษาหาความรู้การสังเกตและการห่อหุ้มความรู้ซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์และได้สัมผัสความมีเอกลักษณ์ที่งดงามอย่างแท้จริง
เราจะกำลังทำแผนแม่บทอยู่ว่าจะพัฒนาทั้ง3อุทยานประวัติศาสตร์อย่างไร ประมาณกลางปีหน้าก็จะเรียบร้อย ก็จะบอกหมดว่าจะมีถนนหนทางยึดโยงอย่างไรทำอย่างไรนักท่องเที่ยวจึงจะกระจายมาที่ กำแพงเพชรด้วย ไม่ใช่ไปแค่สุโขทัยเพราะมีสนามบิน แล้วก็โผล่หน้าไปศรีสัชนาลัยอีกแป๊บหนึ่งมันกิจกรรมที่ทำก็จะต้องเป็นกิจกรรมที่เป็นแบบละเอียดนะเป็น slow travel เพื่อจะมาค้นหาดูว่าทำไมสุโขทัยมันถึงมาเป็นราชธานีของไทย และเป็นเมืองโบราณที่เป็นมรดกโลกนะนึกภาพความยิ่งใหญ่อลังการสมัยก่อน
นอกจากนี้นะคะยังมุ่งให้ความสำคัญกับการกระจายรายได้ของคนในชุมชนให้ทั่วถึงซึ่งคาดว่าการกำหนดแผนแม่บทบูรณาการจัดการพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนในพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยศรีสัชนาลัยกำแพงเพชรจะแล้วเสร็จภายในปี
ได้ไหมได้ คนที่อยู่รอบ activity ทั้งหลายที่เกิดขึ้นในอุทยานประวัติศาสตร์ทั้งหลายนะมันคือ
กลางปี 2555 จากนั้นจะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาอนุมัติงบประมาณเพื่อนำไปดำเนินการให้เกิดประโยชน์ด้านการท่องเที่ยวและการกระจายรายได้ที่ยั่งยืนต่อไปค่ะ
ย่อมต้อง สามารถทำได้นะมันถึงจะก่อให้เกิดความสมบูรณ์เรื่องการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน